เสียงประตูห้องประชุมกระจกหนาหนักปิดลงดังปึงเหมือนตัดโลกภายนอกออกไปโต๊ะยาวหินอ่อนกลางห้องสะท้อนแสงไฟสีขาวเย็นเฉียบเศรษฐีนีหญิงในชุดสูทแบรนด์เมหูนั่งอยู่หัวโต๊ะด้วยสีหน้าเย็นชาสายตาเธอกวาดมองผู้บริหารระดับสูงที่นั่งเรียงรายราวกับทุกคนเป็นเพียงหมากในกระดานเดียวกัน การประชุมครั้งนี้คือการตัดสินชะตาของโครงการพันล้านที่กำลังจะล่มไม่เป็นท่าเพราะปัญหาทางบัญชี ที่ไม่มีใครแก้ได้เสียงถกเถียงดังขึ้นเรื่อยๆจนเต็มไปด้วยความตึงเครียดก่อนที่หญิงสาวในชุดแม่บ้านธรรมดาผ้ากันเปื้อนสีซีดรองเท้าผ้าใบเก่าจะยืนอยู่เงียบๆข้างผนังเหมือนเงาที่ไม่มีใครให้ค่าเธอถูกเรียกเข้ามาเพียงเพื่อเสิร์ฟกาแฟ แต่เมื่อเศรษฐีนีเอ่ยประโยคประชดด้วยรอยยิ้มเยาะถ้าใครแก้ปัญหานี้ได้ฉันให้ทั้งบริษัท เสียงหัวเราะเบาๆดังรอบโต๊ะในวินาทีนั้นเองแม่บ้านคนนั้นเงยหน้าขึ้นดวงตานิ่งสงบแต่ลึกเกินหยั่งถึงและตอบเพียงสั้นๆว่าตกลงค่ะคำตอบเรียบง่ายนั้นทำให้ทั้งห้องประชุมเงียบงันเหมือนเวลาหยุดเดินเศรษฐีนี ชะงักไปชั่วขณะก่อนหัวเราะออกมาดังขึ้นกว่าเดิมคิดว่าเป็นเรื่องตลกที่คนต่ำต้อยกล้าท้าทายอำนาจแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคำว่าตกลงค่านั้นคือจุดเริ่มต้นของการพังทลายทุกสิ่งที่พวกเขาสร้างมาชีวิตของแม่บ้านชื่อลลิตาไม่ได้เริ่มต้นอย่างต่ำต้อยอย่างที่ใครเห็นภาพที่เธอแบกถังน้ำถูพื้นและก้มหน้ารับคำสั่งคือฉากบังหน้าที่เธอเลือกเองลลิตาเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นกลางที่สอนให้เธออ่านคนมากกว่าหนังสือเธอเรียนรู้เรื่องตัวเลขตั้งแต่เด็กจากพ่อที่เป็นนักบัญชีอิสระ และซึมซับเกมอำนาจจากแม่ที่เคยทำงานในบริษัทข้ามชาติก่อนที่ทุกอย่างจะพังลงเพราะการหักหลังของหุ้นส่วนและระบบที่กินคนอ่อนแอลลิตาเห็นครอบครัวล้มละลายเห็นพ่อเสียชีวิตอย่างเงียบงัน และเห็นแม่ต้องขายศักดิ์ศรี เพื่อเอาตัวรอดวันนั้นเธอสาบานกับตัวเองว่าจะไม่มีวันแพ้เกมของคนรวยอีกเธอเลือกหายไปจากโลกเดิมปิดบังตัวตนใช้ความธรรมดาเป็นเกราะกำบัง และค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในหัวใจขององค์กรยักษ์ใหญ่แห่งนี้ในฐานะแม่บ้านที่ไม่มีใครมองเห็นตลอดหลายปีลลิตาฟังทุกบทสนทนาเห็นทุกเอกสารที่ถูกทิ้งอย่างสะเพร่าและจดจำรอยร้าวที่ผู้บริหารคิดว่า ไม่มีใครรู้เธอรู้ว่าตัวเลขถูกบิดเบือนรู้ว่า มีเงินไหลออกไปยังบริษัทเงา และรู้ว่าเศรษฐีนีผู้ทรงอำนาจที่ชื่อวราภาเชื่อว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายและศีลธรรมการประชุมในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือเวทีที่ลลิตรารอคอยมานานเธอเดินไปวางถาดกาแฟอย่างสงบมือไม่สั่นแม้แต่น้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงสุภาพว่าเธอขอเวลาเพียง3 วันในการพิสูจน์คำพูดของตัวเองเสียงฮือฮาดังขึ้นผู้บริหารบางคนแสดงสีหน้าไม่พอใจบางคนหัวเราะเยาะ แต่ลลิตาเห็นสิ่งที่พวกเขาไม่เห็นนั่นคือความกลัวที่ว่าผ่านแววตาของวราภาเพียงเสี้ยววินาทีเพราะคำว่าทั้งบริษัทไม่ใช่คำพูดที่ควรโยนทิ้งอย่างไร้ความคิดเมื่อการประชุมจบลงลลิตากลับไปทำงานตามปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจเธอเครื่องจักรแห่งแผนการเริ่มหมุนอย่างเงียบเชียบคืนเดียวกันนั้นเธอนั่งอยู่ในห้องเช่าเล็กๆเปิดคอมพิวเตอร์เก่า และเริ่มต่อจิ๊กซอว์ตัวเลขที่เธอสะสมมาหลายปีเอกสารที่ไม่มีใครสนใจกลับกลายเป็นหลักฐานชั้นดีแม่บ้านธรรมดากำลังจะกลายเป็นฝันร้ายของคนที่เคยดูถูกเธอ และเกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันถัดมาอาคารสำนักงานใหญ่ยังคงสว่างไสวด้วยแสงไฟสีขาวสะท้อนกระจกสูงตระหง่าน ผู้คนในชุดสูทเดินขวักไขว่ด้วยจังหวะเร่งรีบเหมือนทุกวัน แต่สำหรับลลิตาวันนี้แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงแม้ภายนอกเธอยังคงสวมชุดแม่บ้านธรรมดาผ้ากันเปื้อนตัวเดิมผมรวบเรียบร้อยใบหน้าเรียบเฉยแต่ภายในใจกลับนิ่ง และคมกว่าที่เคยเธอรู้ดีว่า3วันที่เธอขอไว้ไม่ใช่เวลาในการคิดแผนแต่คือเวลาที่จะเปิดเกมลลิตาเริ่มต้นวันด้วยการทำงานตามปกติเช็ดกระจกในห้องผู้บริหารเดินผ่านโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารกองสูง เธอได้ยินเสียงกระซิบถึงเหตุการณ์เมื่อวานบางคนหัวเราะเยาะบางคนพูดถึงเธอเหมือนเป็นเรื่องตลกประจำวันไม่มีใครคิดว่าแม่บ้านจะทำอะไรได้จริงนั่นยิ่งทำให้เธอมั่นใจเพราะการถูกมองข้ามคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดระหว่างที่เธอเปลี่ยนถุงขยะในห้องบัญชีลลิตาเหลือบเห็นแฟ้มเอกสารสีดำที่ถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะมันคือแฟ้มเดียวกับที่เธอเคยเห็นผ่านตามาหลายครั้งแฟ้มที่ไม่มีป้ายชื่อไม่มีใครกล้าแตะต้องเธอรู้ดีว่าข้างในคือบัญชีคู่ขนานที่ใช้ซ่อนเงินหลายร้อยล้านลลิตาไม่ได้หยิบมันขึ้นมาเธอเพียงจำตำแหน่งและรายละเอียดทุกอย่างไว้ในหัวเพราะการเคลื่อนไหวที่ผิดจังหวะเพียงนิดเดียวอาจทำให้ทั้งแผนพังลงช่วงพักเที่ยงเธอนั่งกินข้าวกล่องธรรมดาใต้บันไดหนีไฟโทรศัพท์เครื่องเก่าของเธอสั่นเบาๆข้อความสั้นๆปรากฏขึ้นจากเบอร์ที่ไม่มีชื่อข้อมูลชุดแรกพร้อมแล้วลลิตาหลับตาลงชั่วครู่ก่อนพิมพ์ตอบกลับเพียงคำเดียวว่าส่งมาคนที่อยู่อีกฝั่งคืออดีตเพื่อนร่วมงานของแม่ผู้ซึ่งเคยถูกวราภาไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรม และเลือกจะช่วยลิลิตาเพราะต้องการเห็นความจริงถูกเปิดเผยไฟล์ข้อมูลไหลเข้ามาในเครื่องเป็นรายงานการเงินย้อนหลังหลายปีตัวเลขที่ถูกตกแต่งอย่างแนบเนียนปรากฏชัดเจนในสายตาของคนที่รู้จักมันดีลลิตาเห็นเส้นทางเงินที่โยงไปถึงบริษัทนอกประเทศเห็นชื่อคนที่นั่งหัวโต๊ะประชุมเมื่อวานปรากฏอยู่ในทุกบรรทัดเธอไม่รู้สึกตื่นเต้นไม่รู้สึกโกรธมีเพียงความเยือกเย็นและมั่นใจว่า เธอเดินมาถูกทางแล้วช่วงบ่ายวราภาเรียกประชุมย่อยกับผู้บริหารใกล้ชิดสีหน้าของเศรษฐีนียังคงมั่นใจ แต่แฝงความระแวงเธอไม่เอ่ยถึงลลิตาแม้แต่คำเดียวแต่ในใจกลับไม่อาจสลัดภาพดวงตานิ่งสงบของแม่บ้านคนนั้นออกไปได้วราภาเริ่มสั่งให้ตรวจสอบเอกสารภายในอย่างเข้มงวดโดยไม่บอกเหตุผล ยิ่งทำให้ความตึงเครียดกระจายไปทั่วอาคารลลิตาสังเกตทุกอย่างอย่างเงียบๆเธอรู้ว่าการเคลื่อนไหวของวราภาคือสัญญาณว่า คำพูดเมื่อวานเริ่มสั่นคลอนอำนาจที่เคยมั่นคงตกเย็นลลิตากลับถึงห้องเช่าเล็กๆเปิดคอมพิวเตอร์ และเริ่มจัดเรียงข้อมูลทั้งหมดเธอเขียนแผนผังความสัมพันธ์ของผู้เกี่ยวข้องวงกลมชื่อวราภาไว้ตรงกลางเส้นสายเชื่อมโยงไปยังคนรักหุ้นส่วนบริษัทลูกและบัญชีลับทุกอย่างเริ่มชัดเจนราวกับภาพยนตร์ที่กำลังเข้าสู่จุดพีคลลิตารู้ดีว่าการเปิดโปงทั้งหมดในครั้งเดียวไม่ใช่ทางเลือกเธอต้องการควบคุมเกมต้องการให้วราภาเดินตามทางที่เธอวางไว้วันรุ่งขึ้นคือวันที่สอง และเธอจะเริ่มทดสอบความกล้าของเศรษฐีนีด้วยการโยนเหยื่อล่อชิ้นแรกเข้าไปในบ่อน้ำเชี่ยวกรากนี้คืนนี้ลลิตาปิดคอมพิวเตอร์มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงไฟเมืองสะท้อนดวงตาที่ไม่หวั่นไหวเธอรู้ว่า เส้นแบ่งระหว่างแม่บ้าน ธรรมดากับผู้เล่นในเกมอำนาจกำลังจะเลือนหาย และไม่มีใครในอาคารหรูนั้น พร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันถัดไป วันที่สองเริ่มต้นขึ้นด้วยฝนบางๆโปรยลงบนกระจกตึกสูงราวกับม่านบางที่กั้นโลกภายนอกกับเกมอำนาจภายในลลิตาเดินเข้าอาคารด้วยจังหวะเดิมสีหน้าเดิม แต่หัวใจของเธอเดินนำหน้าไปหลายก้าวแล้ววันนี้ ไม่ใช่วันที่จะเก็บข้อมูลเพิ่มแต่เป็นวันที่จะขยับมา ครั้งแรกเธอเริ่มจากจุดเล็กที่สุดห้องพิมพ์เอกสารชั้น 12 ที่ซึ่งพนักงานบัญชีระดับกลางใช้ร่วมกันลลิตา เข้าไปเปลี่ยนกระดาษถ่ายเอกสารอย่างเป็นธรรมชาติระหว่างนั้นเธอสอดแฟลชไดรฟ์ขนาดเล็กเข้าไปในเครื่องหนึ่งเพียงไม่กี่วินาทีมันไม่ใช่การแฮกแต่เป็นการดึงสำเนาไฟล์ที่เธอรู้ตำแหน่งอยู่แล้วข้อมูลชุดที่สองถูกส่งเข้ามือเธออย่างเงียบงันก่อนที่ใครจะทันสังเกตเธอออกจากห้องพร้อมกองกระดาษรีไซเคิลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นช่วงสายข่าวลือเริ่มแพร่กระจายมีพนักงานคนหนึ่งถูกเรียกเข้าพบฝ่ายกฎหมายกระทันหันเสียงซุบซิบดังไปทั่วโถงลลิตารู้ทันทีว่าเหยื่อล่อของเธอเริ่มทำงานข้อมูลบางส่วนที่เธอปล่อยให้หลุดอย่างตั้งใจเมื่อคืนถูกส่งต่อไปยังคนที่วราภาไม่ไว้ใจที่สุดเศรษฐีนีเริ่มสงสัยคนของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ลลิตาต้องการ เพราะเมื่ออำนาจเริ่มไม่มั่นคงคนที่อยู่ใต้เงาก็จะเริ่มแตกคอกันเองในห้องประชุมชั้นบนวราภานั่งฟังรายงานด้วยสีหน้าแข็งกร้าวเธอไม่พูดมาก แต่สายตาเฉียบคมกวาดมองทุกคนราวกับกำลังคัดเลือกผู้ต้องสงสัยเสียงเคาะโต๊ะเบาๆของเธอ ทำให้ห้องเงียบกริบวราภาสั่งให้ตรวจสอบเส้นทางเอกสารย้อนหลัง3 ปีคำสั่งนั้นเหมือนหินก้อนใหญ่ที่ถูกโยนลงบ่อน้ำทำให้คลื่นความกลัวกระจายไปทั่วองค์กรลลิตาทำความสะอาดอยู่ด้านนอกเธอได้ยินทุกคำผ่านประตูที่ปิดไม่สนิทรอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปากเพราะทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคาดไว้ตอนบ่ายลลิตาได้รับข้อความอีกครั้ง มีคนเริ่มถอนตัวเธออ่านแล้วพิมพ์ตอบกลับว่าปล่อยให้เขาไปเพราะการถอนตัวในเวลานี้หมายถึงการทิ้งร่องรอยที่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมลลิตารวบรวมไฟล์ทั้งหมดที่ได้มาใหม่จัดเรียงเป็นลำดับเหตุการณ์เธอเห็นภาพเต็มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเห็นจุดอ่อนที่แม้แต่วราภาเองก็ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่นั่นคือสัญญาเก่าที่ถูกซ่อนไว้ในแฟ้มลับที่สุดสัญญาที่หากถูกเปิดเผยจะทำให้ทั้งบริษัทไม่อาจอยู่ในมือของวราภาได้อีกต่อไปเย็นวันนั้นวราภาเดินผ่านลลิตาเป็นครั้งแรกตั้งแต่วันประชุมสายตาของเศรษฐีนีหยุดอยู่ที่แม่บ้านชั่วครู่ดวงตาคู่นั้นไม่แสดงความดูถูกเหมือนเดิมแต่เต็มไปด้วยความระแวงลลิตาก้มหน้าตามหน้าที่ไม่พูดอะไรแต่ภายในใจเธอรับรู้ได้ว่าหมากตัวเล็กกำลังถูกมองเห็น และนั่นไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเพราะเกมที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นคืนนี้ลลิตานั่งอยู่กับกองเอกสาร และแผนผังที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมเธอรู้ว่าพรุ่งนี้คือวันที่3วันที่เธอสัญญาไว้ และเป็นวันที่วราภาจะเริ่มเข้าใจว่าคำพูดฉันให้ทั้งบริษัท ไม่ใช่ประโยคท้าทาย แต่คือสัญญาที่กำลังจะถูกบังคับให้ต้องรักษาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช้าวันที่3ของเกมอำนาจเริ่มต้นด้วยความเงียบผิดปกติอาคารสำนักงานใหญ่ ที่เคยคึกคักกลับเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียดเหมือนพายุ ที่กำลังก่อตัวทุกคนเดินเร็วขึ้นพูดน้อยลง และหลีกเลี่ยงการสบตากันลลิตายืนอยู่มุมเดิมมือจับรถเข็นทำความสะอาด แต่สมองของเธอกำลังคำนวณเวลาอย่างแม่นยำวันนี้คือวันที่เธอต้องยื่นหมากให้ศัตรูเห็นชัดขึ้นอีกขั้น ไม่ใช่เพื่อโจมตี แต่เพื่อบีบให้เขาเดินตามทางที่เธอวางไว้ในช่วงสายวราภาเรียกประชุมผู้บริหารระดับสูงแบบฉุกเฉิน ห้องประชุมกระจกถูกปิดม่านสนิท ข่าวนี้แพร่กระจายเร็วราวไฟลามทุ่งลลิตารู้ดีว่าเอกสารที่เธอปล่อยเมื่อคืนทำให้วราภาเริ่มไม่ไว้ใจคนใกล้ตัวที่สุด และเมื่อคนทรงอำนาจเริ่มหวาดระแวงเขาจะเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเอง โดยไม่รู้ตัวระหว่างทำความสะอาดโถงหน้าห้องประชุมลลิตาแอบฟังเสียงที่ลอดออกมาเป็นระยะคำพูดบางคำหลุดออกมาอย่างไม่ระวังชื่อบริษัทลูกชื่อบัญชี และวันที่ที่ไม่ควรจะถูกเอ่ยถึงเธอบันทึกทุกอย่างไว้ในความทรงจำเหมือนเครื่องบันทึกที่ไม่พลาดแม้แต่รายละเอียดเล็กน้อยเที่ยงวันเดียวกันลลิตาใช้โอกาสที่ทุกคนวุ่นวายแทรกตัวเข้าไปในห้องเก็บแฟ้มเก่าเธอมีบัตรผ่านชั่วคราวจากพนักงานคนหนึ่งที่กำลังตกอยู่ในความกลัว และต้องการใครสักคนช่วยปกปิดความผิดเล็กน้อยลลิตาไม่สัญญาอะไรนอกจากความเงียบและนั่นเพียงพอแล้วแฟ้มที่เธอค้นหาอยู่ในชั้นลึกสุดฝุ่นจับหนาเหมือนไม่มีใครแตะต้องมานานเธอเปิดมันอย่างระมัดระวัง และพบเอกสารฉบับจริงของสัญญาที่เธอเคยเห็นเพียงสำเนานี่คือหัวใจของทุกอย่างหลักฐานที่สามารถพลิกอำนาจจากมือวราภาได้ในพริบตาลลิตาถ่ายภาพเอกสารทุกหน้าก่อนจะจัดทุกอย่างกลับเข้าที่เดิมอย่างแนบเนียนไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงไม่มีใครรู้ว่าแฟ้มลับที่สุดของบริษัทเพิ่งถูกเปิดออกตอนบ่ายวราภาเดินออกจากห้องประชุมด้วยสีหน้าเคร่งเครียดผู้บริหารบางคนถูกสั่งให้หยุดงานชั่วคราวบางคนถูกเรียกสอบสวนทันทีความหวาดกลัวปกคลุมองค์กรเหมือนหมอกหนาลลิตามองภาพนั้นด้วยความสงบ เพราะนี่คือผลลัพธ์ของการเขย่าระบบจากภายในไม่ต้องตะโกนไม่ต้องเผชิญหน้าเพียงแค่รู้ว่าจะดึงเชือกเส้นไหนเย็นวันนั้นลลิตาได้รับข้อความสุดท้ายของวัน เธอเริ่มถามถึงอดีตเธออ่านข้อความแล้วหลับตาลงชั่วครู่เพราะการที่วราภาหันกลับไปมองอดีตหมายความว่าเธอกำลังจะพบกับความจริงที่ไม่อาจหลบหนีได้อีกต่อไปคืนนี้ลลิตานั่งอยู่ในห้องเล็กๆเปิดดูภาพเอกสารบนหน้าจอมือถือทีละหน้าเธอรู้แล้วว่า ขั้นตอนต่อไปไม่ใช่การซ่อนตัว แต่คือการปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสมวันพรุ่งนี้เธอ จะไม่ใช่แค่แม่บ้านที่ไม่มีใครมองเห็นอีกต่อไปแต่จะเป็นคนที่ถือกุญแจชะตากรรมของทั้งบริษัทและเกมนี้กำลังจะเข้าสู่รอบที่ไม่มีใครถอยได้อีกแล้ว แสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาทางหน้าต่างห้องทำความสะอาดลลิตายืนอยู่ตรงมุมหนึ่งของโถงกว้างมือจับไม้ถูพื้นอย่างช้าๆแต่ในใจเธอกำลังหมุนแผนการทั้งหมดของวันลมหายใจของเธอสอดคล้องกับเสียงเครื่องปรับอากาศ และทุกย่างก้าวของผู้บริหารที่เดินผ่านลลิตาต้องการเวลาเท่านั้นเพื่อสังเกตรายละเอียดพฤติกรรมและจังหวะของคนที่คิดว่าเหนือกว่าเธอมันเป็นเกมของการสังเกตและการรอคอยในช่วงบ่ายวราภาเรียกประชุมอีกครั้งคราวนี้ มีผู้บริหารทุกคนรวมถึงพนักงานฝ่ายบัญชี ด้วยความตึงเครียดในอากาศเหมือนกระแสไฟฟ้าที่มองไม่เห็นลลิตาแอบยืนอยู่ด้านหลังมองทุกคนด้วยสายตาที่เฉียบคมทุกคำพูดทุกท่าทางทุกรอยยิ้มถูกบันทึกไว้ในสมองของเธอในห้องประชุมวราภาพูดถึงการปรับโครงสร้าง และการตรวจสอบผลประกอบการทุกคนเงียบฟัง โดยไม่กล้าแสดงความคิดเห็นความลังเลบางอย่างปรากฏบนใบหน้าของพนักงานบางคนลลิตาจดไว้เธอรู้ว่านี่คือช่องว่างที่จะใช้เป็นประโยชน์หลังประชุมลลิตาใช้เหตุผลของตัวเองเป็นข้ออ้างเดินเข้าไปในห้องเก็บเอกสารลับอีกครั้งครั้งนี้เธอ ไม่ได้เพียงแค่สำรวจแต่เตรียมวางแผนต่อไปเพื่อใช้แฟ้มลับเป็นเครื่องมือสแกนเอกสารทีละหน้าเธอพบข้อมูลที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเอกสารเหล่านี้สามารถพลิกชะตากรรมทั้งบริษัทได้เพียงคำพูดเดียว หรือเพียงการส่งต่อข้อความที่ถูกต้องไปยังคนที่เหมาะสมลลิตาเก็บภาพถ่ายทุกหน้าอย่างระมัดระวังก่อนจะปิดแฟ้ม และวางมันกลับที่เดิม โดยไม่มีร่องรอยใดๆกลางค่ำลลิตาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับการสอบสวนภายในบางคนกำลังตกอยู่ในความหวาดกลัวแต่เธอรู้ว่ามันคือผลลัพธ์ของการวางหมากก่อนหน้านี้ทุกขั้นตอนการใช้ความเงียบเป็นอาวุธ และการรอจังหวะที่เหมาะสมวันนี้คือวันที่เธอจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนเธอเตรียมแฟ้มลับและกำหนดเวลาที่จะเผยข้อมูลลลิตานั่งอยู่ในห้องเล็กๆหลังเลิกงานเปิดแฟ้มดูเอกสารซ้ำอีกครั้งเธอรู้แล้วว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอ จะต้องแม่นยำที่สุดเพื่อไม่ให้มีใครสงสัย และเมื่อถึงวันพรุ่งนี้ความจริงจะถูกเปิดเผยและเกมแค้นนี้จะเข้าสู่บทใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ค่ำคืนในตึกสำนักงานเงียบสงัดลลิตานั่งอยู่ตรงมุมหนึ่งของห้องทำงานแสงไฟเพียงดวงเดียวส่องบนแฟ้มเอกสารที่เธอถืออยู่มือเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตากลับเย็นเฉียบเธอรู้ว่านี่คือเวลาที่ต้องลงมือแล้วหลังจากหลายสัปดาห์ของการสังเกตเก็บข้อมูล และวางแผนทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับการเปิดเกมครั้งใหญ่ลลิตาเปิดเอกสารทีละหน้าอีกครั้งตรวจสอบความถูกต้องของตัวเลขรายชื่อและเอกสารลับทั้งหมดเธอรู้ว่าหากเผยออกไปผิดจังหวะหรือผิดพลาดเพียงนิดเดียวผลลัพธ์อาจพลิกกลับมาเป็นโทษสำหรับเธอได้ทุกสิ่งต้องสมบูรณ์แบบในขณะเดียวกันวราภาและเมียน้อยของเขากำลังเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยงภายในบริษัทเพื่อฉลองความสำเร็จแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าลลิตากำลังถือความลับที่จะสั่นสะเทือนทุกสิ่งในคืนนี้ลลิตาจัดเรียงเอกสาร และวางไว้ในกระเป๋าใบเล็กก่อนจะเดินออกจากห้องอย่างเงียบๆเธอใช้บันไดหนีไฟเพื่อลดความเสี่ยงที่จะถูกพบเห็นเมื่อเธอเข้าสู่งานเลี้ยงทุกสายตาหันไปทาง CEO และเมียน้อยที่ยิ้มหวานลลิตาเดินอย่างมั่นคงเหมือนเป็นแขกคนหนึ่งที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเธอเลือกมุมที่มองเห็นทุกคน และวางแผนการเปิดเผยเอกสารทีละขั้นตอน การเคลื่อนไหวทุกอย่างเหมือนนาฬิกา ตั้งแต่การวางเอกสารไว้บนโต๊ะที่เมียน้อยต้องเปิดอ่านจนถึงการกระจายเอกสารสำคัญให้กับผู้บริหารที่ไว้ใจได้ลลิตามองพฤติกรรมทุกคนอย่างละเอียดขณะที่ CEO กำลังพูดคุยเกี่ยวกับโครงการใหม่ลลิตา ก็ส่งเอกสารสำคัญให้กับผู้บริหารบางคนที่ตั้งใจฟังทุกสายตาหันมามองทันทีที่เอกสารถูกเปิดอ่านเสียงกระซิบและสีหน้าตกใจเริ่มปรากฏชัดเจน CEO เริ่มมีอาการตะลึงเมียน้อยของเขาเงียบไปทันทีลลิตายืนอยู่ด้านหลังด้วยรอยยิ้มบางๆเธอรู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือเธอแล้วไม่มีใครสามารถป้องกันหรือแก้ไขเหตุการณ์นี้ได้การเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้ไม่เพียงแค่ทำให้ความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยแต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่และอำนาจของพวกเขาสั่นคลอนเธอเห็นความลังเลบนใบหน้าของผู้บริหารบางคนบางคนถึงกับหยุดพูดและชะงักเพราะไม่รู้ว่า จะทำอย่างไรต่อไปคืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งลลิตาเฝ้าดูทุกคนอย่างระมัดระวังทุกสายตาที่ตกอยู่บนเอกสารแสดงถึงความตกใจความหวาดกลัว และความเสียดายเธอรู้ว่า พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าผู้หญิงเงียบๆอย่างเธอ จะสามารถพลิกเกมได้ขนาดนี้หลังจากเปิดเอกสารสำคัญครบทุกใบลลิตาเดินออกจากห้องงานเลี้ยงอย่างไม่สะดุดทุกสายตา ยังจ้องมองตามแต่ไม่มีใครกล้าขัดขวาง เธอรู้แล้วว่าคืนนี้คือจุดเริ่มต้นของการคืนความยุติธรรมและการจัดการกับทุกฝ่ายที่ทำร้ายเธอ และคนรอบตัวของเธอลลิตากลับไปที่ห้องทำงานเปิดแฟ้มอีกครั้งและยืนยันกับตัวเองว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนไม่มีอะไรผิดพลาดทุกสิ่งพร้อมสำหรับบทสรุปครั้งใหญ่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ความสงบภายนอกของเธอถูกปกปิดด้วยความตึงเครียดภายในใจแต่สายตาของเธอสะท้อนความมั่นใจเต็มเปี่ยมเธอรู้ว่าต่อจากนี้ทุกคนจะต้องจดจำชื่อของเธอ และไม่มีใครสามารถประเมินค่าผู้หญิงคนนี้ต่ำไปกว่าความสามารถที่แท้จริงของเธอได้ รุ่งอรุณวันใหม่ส่องแสงผ่านหน้าต่างกระจกของตึกสูงลลิตานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอกาแฟอุ่นๆอยู่ข้างๆแต่จิตใจของเธอไม่สามารถสงบได้ความสำเร็จเมื่อคืนยังคงก้องอยู่ในหัวทุกสายตาที่ตกอยู่บนเอกสาร และการตอบสนองของ CEO กับเมียน้อยของเขาเป็นภาพที่เธอจำได้อย่างชัดเจนแต่ลลิตารู้ดีว่านี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดคืนที่ผ่านมาเป็นเพียงการเปิดเกมเท่านั้นเธอ ต้องดำเนินการต่อให้ครบทุกขั้นตอน เพื่อให้การแก้แค้นนี้สมบูรณ์แบบขณะที่เธอเรียบเรียงแผนงานต่อไปเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นลลิตารับสายด้วยน้ำเสียงเรียบๆฝ่ายผู้บริหารบางคนยังคงตกใจ และต้องการความชัดเจนในการจัดการกับข้อมูลที่ได้รับเธออธิบายทีละขั้นตอนอย่างชัดเจนให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญ และความลับของข้อมูลทั้งหมดขณะเดียวกันภายในบ้านของ CEO บรรยากาศกลับตึงเครียดภรรยาของเขาเริ่มสงสัยว่าลูกสาวคนใหม่ของเธอ และความสัมพันธ์กับเมียน้อยมีบางอย่างผิดปกติเธอเห็นท่าทีผิดปกติและความเคลื่อนไหวที่เงียบแต่รุนแรงของลลิตาทำให้ต้องเฝ้าดูและเตรียมตัวรับมือ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกคำนวณไว้แล้วการจัดการกับพวกเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงแต่ใช้ความชาญฉลาดและข้อมูลที่เธอรวบรวมมาลลิตาเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ของบริษัทอีกครั้งคราวนี้เธอไม่เพียงแค่ยืนดู แต่เข้าร่วมการประชุมสำคัญประชุมที่ CEO กำลังเผชิญหน้ากับผู้บริหารหลายฝ่ายเรื่องราวของความลับ และการทุจริตของเขาถูกนำเสนอทีละชั้นลลิตานำเอกสารหลักฐานทั้งหมดออกมาแสดงอย่างเป็นระเบียบทุกคนในห้องประชุมเริ่มตระหนักถึงความจริง CEO เริ่มหน้าเสียและเมียน้อยของเขาเงียบไปทันทีความตึงเครียดในห้องประชุมพุ่งขึ้นสูงสุดลลิตายืนอยู่ตรงกลางด้วยรอยยิ้มที่มั่นคง เธอรู้ดีว่าคำพูดของเธอและเอกสารเหล่านี้ จะเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดความกล้าหาญของเธอ และความเฉียบแหลมของการวางแผนทำให้ทุกคนตกใจไม่เคยมีใครคิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกมองข้ามจะสามารถพลิกเกมได้ขนาดนี้หลังจากการเปิดเผยข้อมูล และหลักฐานสำคัญเสร็จสิ้นลลิตาก้าวออกจากห้องประชุมอย่างสงบ แต่สายตาทุกคู่ยังคงจ้องมาที่เธอเธอไม่สนใจเพราะรู้ว่าเกมยังไม่จบแต่ครั้งนี้เธออยู่เหนือทุกคนแล้วทุกคนรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ จบลงด้วยการชนะของเธอในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดคืนนี้ลลิตาเตรียมวางแผนขั้นสุดท้าย การเคลื่อนไหวทุกอย่างต้องรอบคอบและแม่นยำเธอเปิดแฟ้มเอกสารสุดท้ายตรวจสอบทุกตัวเลข และข้อมูลอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ และไม่มีข้อผิดพลาดใด ๆ ที่จะย้อนกลับมาทำร้ายเธอ ได้ความรู้สึกสงบภายนอกของเธอสะท้อนความมั่นใจเต็มเปี่ยมเธอรู้ดีว่าพรุ่งนี้คือวันตัดสิน และทุกอย่างที่เธอวางแผนจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนตลอดไป ค่ำคืนในเมืองใหญ่ เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับลลิตายืนอยู่บนระเบียงชั้นสูงมองลงไปยังถนนที่ว่างเปล่าเสียงลมพัดเบาๆทำให้หัวใจของเธอเย็นลงหลังจากหลายเดือนของการวางแผนการสังเกต และการเก็บรวบรวมหลักฐานทุกอย่างกำลังจะถึงจุดสูงสุดคืนนี้เธอ ค่อยๆเปิดแฟ้มลับสุดท้ายที่เตรียมไว้เอกสาร และภาพถ่ายทุกชิ้นที่รวบรวมมาอย่างรอบคอบจากทั้งสามีและเมียน้อยอยู่ในมือเธอลลิตาหายใจเข้าลึกก่อนที่จะส่งข้อความถึงผู้บริหารคนสำคัญของบริษัทพรุ่งนี้เช้าพวกเขาจะได้เห็นความจริงทั้งหมด ในบ้านของสามีบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดสามีของเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานสีหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นข้อความ และเอกสารที่ลลิตาส่งถึงผู้บริหารเขาพยายามโทรหาเธอ แต่สายเรียกเข้าก็ถูกปฏิเสธทุกการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนจะถูกควบคุม โดยใครบางคนที่เหนือชั้นกว่าที่เขาคาดคิดเมียน้อยของเขาเริ่มตื่นตระหนกเธอไม่เคยคิดว่าผู้หญิงที่ถูกมองข้ามจะมีแผน การร้ายกาจและรอบคอบถึงเพียงนี้ รุ่งเช้าทุกคนในบริษัทมารวมตัวที่ห้องประชุมใหญ่ลลิตายืนอยู่ท่ามกลางผู้บริหาร และพนักงานทั้งหลายเธออธิบายทุกอย่างอย่างใจเย็น ตั้งแต่การทุจริตการใช้ตำแหน่งอำนาจในทางที่ผิด และความสัมพันธ์ลับของสามี และเมียน้อยทุกสายตาจ้องมองเธอด้วยความตกใจ และไม่อยากเชื่อความจริงที่ปรากฏในเอกสารและหลักฐานที่ชัดเจน สามีของเธอเดินเข้ามาในห้องประชุมสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน และความกลัวลลิตายืนตรงกลางด้วยสายตาที่สงบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยความเข้มแข็งที่ไม่มีใครสามารถโค่นล้มได้เธอไม่เพียงแค่เปิดเผยความจริง แต่ยังวางกลยุทธ์ให้เขา และเมียน้อยต้องเผชิญกับผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเองทุกคนในห้องประชุมรับรู้ได้ทันทีว่าลลิตาไม่ได้มาเล่นๆ เธอคือผู้ควบคุมเกมทั้งหมด ขณะที่การประชุมดำเนินไปสามีของเธอพยายามอธิบาย หรือแก้ตัว แต่ไม่มีใครฟังทุกคำพูดของเขาไม่ได้มีผลอะไร เพราะหลักฐานอยู่ตรงหน้าแล้วเมียน้อยของเขานิ่งเงียบสายตาที่หวาดกลัวของเธอทำให้ลลิตาแทบจะยิ้มออกมานี่คือผลลัพธ์ของการวางแผนอย่างพิถีพิถันทุกคนในห้องประชุมรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ความสงบภายนอกของลลิตากลับตัดกับความตื่นตระหนกของสามี และเมียน้อยได้อย่างสุดขั้ว หลังจากการเปิดเผยหลักฐานทุกชิ้นลลิตายกมือขึ้น และประกาศอย่างชัดเจนว่าทุกความลับที่ถูกซ่อนจะต้องถูกเปิดเผยทุกการกระทำมีผลที่ตามมา และจากนี้ไปบริษัท จะมีความโปร่งใส และยุติธรรมทุกคนในห้องประชุมเงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะเริ่มปรบมือให้กับความกล้าหาญและความเฉียบคมของเธอสามีของเธอยืนตัวสั่นไม่กล้าพูดอะไรอีกเมียน้อยของเขาออกจากห้องประชุมไปโดยไม่หันกลับลลิตายิ้มอย่างพอใจแม้ใจจะสงบแต่ความสุขที่ได้เห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นทำให้เธออบอุ่นขึ้นค่ำคืนนั้นลลิตานั่งอยู่ที่บ้านของตัวเองมองออกไปยังเมืองที่สว่างไสวแสงไฟสะท้อนผ่านหน้าต่างราวกับกำลังยืนยันชัยชนะของเธอทุกความพยายาม และการวางแผนตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาได้ผลเธอไม่เพียงแค่ปิดเกมแค้นแต่ยังสร้างความยุติธรรม และความสงบคืนกลับมาให้ตัวเองและคนรอบข้าง ลลิตาวางแฟ้มลับไว้บนโต๊ะเธอรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมสามีและเมียน้อยจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองและบริษัทจะได้รับความโปร่งใสที่เธอสร้างขึ้นทุกความลับที่เคยถูกซ่อนอยู่ถูกเปิดเผย และถูกจัดการอย่างเหนือชั้นความสงบภายนอกของเธอ เป็นเพียงภาพสะท้อนแต่ภายในเต็มไปด้วยพลัง และความมั่นใจที่ไม่มีใครสามารถโค่นล้มได้เรื่องราวของลลิตาสิ้นสุดลงอย่างเหนือชั้นแต่บทเรียนและความทรงจำจากเหตุการณ์ทั้งหมดจะยังคงอยู่ในใจทุกคนที่เกี่ยวข้องเธอเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่ไม่ได้อ่อนแอแม้ จะถูกมองข้ามการใช้ความชาญฉลาดการวางแผน และการตัดสินใจอย่างแม่นยำทำให้เธอควบคุมชะตากรรมของตัวเอง และคนอื่นได้อย่างเต็มที่ชีวิตหลังจากนี้คือบทใหม่ของความสงบความยุติธรรมและความเข้มแข็งที่แท้จริงของเธอทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้จะได้เห็นว่าความเฉียบคมความอดทนและการวางแผนที่ดีสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่ยากที่สุดให้กลายเป็นชัยชนะที่เหนือความคาดหมายลลิตาไม่ได้เพียงแค่ชนะในเกมแค้น แต่เธอชนะในเกมชีวิตทั้งหมด และนี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่ใช้แฟ้มลับอย่างเหนือชั้นปิดเกมแค้น และควบคุมชะตากรรมของสามีและเมียน้อยอย่างสมบูรณ์